Out with the old baby, in with the new. We can play love games when you watch what you do. I'm so new school that do so new. Style stay so fresh from my hat to my shoes, my chain, say my name. R to G, we can do the damn thing. It's a T to the O to the M to the O 1.
Road boy this, mash up the place.
สวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นตัวแทนจากแคมปก้าครับรับภาคโดย โมฟี
โมฟี่
อันนี้เป็นนักมวยของเรานะครับ5องค์เอ้ย5คน6คนใช่ปะวะ6คนปะวะ
ไม่รู้
ห้าห้าห้า
ห้า
5คนนะครับคนแรกนะครับพบกับเขาเลยนะครับ โอ้โหชายแดนภาคใต้เข้าไปแล้ว
เยี่ยมใส่เคตาย
ไก่เจตายด้วย
คนที่2นะครับ สักกลินลี่ฟิลชอบโดนะครับ
คือซัมโดคือซัมโด
ต่อไปนะครับฟิล์มหน้าขาวไปแล้วไปเข้าไปต่อไปใครวะเอามึงบอกไหม
ตะทิน
ตะทิน
ตะทินด้วย
เดินมาเดินมาเดินมา ตะทิน The Walker เข้าไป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 
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยโดน
โอ้ย จอ ต่อไปใครต่อไปใคร ICU นะครับ เล่นโดยเบลนะครับไปไปไป
ทำไมไม่ส่ง
เนี่ยเดี๋ยวกรรมการด้วยแนะนำกรรมการด้วยแนะนำกรรมการด้วย
เฮ้ยลุกหา กรรมการนะครับมีไปหวันนะครับไปหวัน โดยนัดนะครับแล้วก็ ใครวะไอ้นั่นนะครับไอ้มิกซี่นะครับสักกลินนะครับว่ามันยิงกูทำเฮียอะไรครับต่อไปนะครับเป็นการไหว้ครูนะครับให้ทุกคนนะครับ ชูหมัดขึ้นฟ้าครับชูหมัดขึ้นฟ้าไอ้ไปหวันลงมา
มึงอย่ามาอุ้มใส่กูนะ
เดี๋ยวเพิ่งชูหมัดขึ้นฟ้าแล้วนั่งครับนั่ง แล้วก็ต่อยบนฟ้าครับต่อยบนฟ้าครับนี่คือการไหว้ครูนะครับแอร์นะครับ
เสียงแม่ยังไม่มีเลยหาว่า
เดี๋ยวมันไปใส่ทีหลังไง
ใส่ในคลิปได้ ไหว้ครูครับไหว้ครูครับ พอครับพอครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเปิดเฮ้ยมึงอยู่คนละที่กันดิอยู่คนละที่กันดิ เดี๋ยวผมบอกเริ่มนะ หนึ่งเอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวมันต้องมีปืน หนึ่งสองสาม <laughs> เอาละครับมาแล้วครับศึกมวยไทยนะครับแชมปิ้งเวทนะครับโดยวอร์เซตละ วอร์เซตเฮียวอร์เซตสยามนะครับโอเคนะครับ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เฮ้ยเคลียร์ผีเคลียร์ผีเคลียร์ผี
เดี๋ยวกูเคลียร์ผีก่อน กูเคลียร์
เคลียร์ผีดิ ยังไม่มีใครตายแล้วยังไม่มีใครตายล่วงไปแล้วนะครับ
ดูตะทินดิดูตะทินดิวิ่งไปวิ่งมาเลยอ่ะ
โอ้
เหมือนลิงอ่ะ
เอ้ามันมี 5 คนไหมเหรอ
เหมือนลิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยฟิวล่วงคนแรกเลย
ตายกูอีกไง
อ๋อโอ้ยลุงด้วยลุง
ปั๊มยากันยิ่งไงแต่
ดูตาทินดีดูตาทินดี
แต่ทินเนี่ยเดินหายาก่อนเลย
เหี้ยโดนตั้งแต่แรกเลย
แต่ทินคือฆ่าได้แล้ว
เดี๋ยววิ่งหนีวิ่งหนีสิแต่ทินวิ่งหนี เอาดิเอาดิเอาดิเอาล้มล้มล้มเอ้ยปั๊มยาปั๊มยามีปั๊มยาเอ้ย เอ้ย ไปไหวครับคอยซับเพื่อนครับคอยซับเพื่อนครับใครจะเอายา วิ่งหาตัวช่วยได้แล้วเอ้ยตาย ตาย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  เกิดไปเลยใครตายก็เกิดไปเลย เฮียสแปดสแปด
แปดโลโก้
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ ไปครับตายเลยตายเลยปั๊มยาโอ้เราได้ผู้ชนะแล้วครับโอ้ the winner นี่นะครับอันนี้คือของคุณผมเก็บไว้ให้ก่อนเอามานี่วางก่อนวางก่อนเดี๋ยวมีอีกรอบ มีอีกหลายรอบ
มีอีกหลายรอบนะ
เฮ้ยจดไว้จดไว้จดไว้ใครก็ได้จดไว้ดิ L96 เป็นของ ICU ไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
จดให้
รวมไว้เฮ้ยมามามาล้อมไว้ล้อมไว้อยู่ในวงไว้อยู่ในวงไว้ ไอเบลเบลมีนี่เปล่าเบลยาเต็มเปล่าเลือดอ่ะ
ไม่
ขอแบนเดดอันนี้
ขอหน่อยขอหน่อย
ไม่มีเหมือนกันว่ะ
เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มาไปก่อน
ไปหวัน
เร็วครับเร็วครับ
ไอฟิวนี่เดินหาพี่
เลือดหมดไม่ต้องใช้ครับเลือดหมดไม่ต้องใช้ครับผมบอกแล้วใครไม่มีเลือดก็ซวยไปครับ
เมื่อกี้ผมเก็บเอาเลย
ไม่รู้ว่าไล่กดช่วยเพื่อนอะ support อย่างเดียว support ICU บ่อยสุด
พร้อมยังพร้อมยังมาเข้าสังเวียนครับเข้าสังเวียน
ICU มันฆ่ากูได้
เฮ้ยทำไมเหลือ3คนหายไปไหนอีก
หายไปไหนสอง
เดียว
เอาเฮ้ยเลือดถามได้
เฮ้ยนักมวยหายไปไหน2คนวะ
เฮ้ยเลือดอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่โดนเลือด
หมดแล้ว
ว่าใช้เลือดดีกว่าที่ไหน
เฮ้ยไม่ได้
ผมว่าช็อตเดียวเลยไหม ช็อตเดียวมัน
อ้าวพร้อมพร้อม3คนก็3คน ตัวหาน้อยตัวหาน้อย
อ้าวแล้วทำไมเหลือ3คนน่ะไอ้ ใครไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้ใครตายก่อนอ่ะ
ไอ้ ฟิล์มไปไหนฟิล์มไปข้างนอก
เอาละ
งั้นฟิล์มก็ตัดสิทธิ์ไป
แล้วอีกคนหนึ่งใครวะ
เดี๋ยวใส่ลงยาอยู่
เฮ้ยแต่ทีลงยาเฮ้ยดมยานี่หว่า โอ้ไม่ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันหมดมันได้แค่10 นาที เฮ้ย
รถอ่ะมันจะหายไปเรื่อยๆเลยเนี่ย
ไม่มีรถกลับเดี๋ยวไม่มีรถ
ลงอ่ะ
ไปกดขึ้นแล้วลงนี่ไปหน่วย support
เฮ้ยแล้ว
เอาไอ้คันใหญ่ก่อนอะ โอ้โหผี
มาแล้วครับนักมวยเราเอ้ยไอ้สามคนนี้มาประจำที่เลย หาเก็บพวกหมวกพวกอะไรก่อนเลยเนี่ยหมวกอะ เอ้ยแม่งเอาเบเล่เลย โอ้ยเคไหนสัตว์ตายยากไอ้เหี้ย
มึงทำคลิปมึงถ่ายคลิปเลย
ถ่ายคลิป
อึดๆเดี๋ยวเอาก็ได้ก่อน
อัดเสียงด้วย
โถไม่เคยโกงใครครับเมื่อกี้แม่ง support กันกูตาย
พร้อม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 นักมวยพร้อมเร็ว เคลียร์ผีดิไอ้ประวัน
ดูตะทีนไปทำ
ตะทีนเข้าไปตะทีนเข้าไป ตะทีนเร็วๆ
ใส่เกาะมาใส่เกาะแบ๊
ตะทีนมีมานี่มานี่มานี่
ใส่หัวได้ใส่หัวได้ เฮ้ยเกาะออกเกาะออกเกาะทิ้งเกาะเลยฟิว
เคได้ด้วยเค
ไหนได้เคไหนได้ตะทีนเข้าไป
เกี่ยวไม่เกี่ยว
พร้อมนะ1 2เอาอีกครับยกที่สอง ไอ้เหี้ยมันเล่นใครก่อนเลยวะไอ้สัตว์ มึงเล่นตัวเลยถึงก่อนดิเคไหนอะมึงลุมก่อนเลยลุมเคไหนดิโอ้อะไรวะไอ้เหี้ย ไอ้มีเติมไม่มีเติมตะทินมีเติมตะทินมีเติม ตะทินตายเฮ้ยดีเอ็กตกดีเอ็กตกดีเอ็กตก เราดีเอ็กอีก เฮ้ยเคผีเคผีดิเคผีดิ
ไอ้เหี้ยไม่มีเลือด
ไอ้ฟิวได้ heavy ฟิวได้ heavy ตัวที่สอง ยกที่สองฟิวได้ heavy
หลอบเลยฟิว
เมื่อกี้กูพลาดไม่ได้เอาเลือดลงไปเฉย
ไม่ต้องยาว ไหนขอดูของก่อนเดี๋ยวขอดูของก่อน
heavy ครับ heavy ครับ
เล่นแบบมีดบ้างไอ้เหี้ยมันดอก มันใส่เลือดยากมากเหี้ยต้องผิดอะ
ลงมาเร็วลงมาเร็ว
ขอยาหน่อย
เฮ้ยไทยเคลียร์แล้วเดี๋ยวมารับหน่อยเดี๋ยวมารับหน่อยเร็ว แล้วเดี๋ยวมารับหน่อย
เบสมึงเอายาเขียวปั๊มให้ฟิว
ฮัลโหล
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เดี๋ยวมารับหน่อย
ไม่มีรถเลย
ไอ้นี่เกียร์วิว อะไรวะ
เดี๋ยวเอาแท็กซี่ไปรับ
ไปหวาน
ไปหวานไปแท็กซี่
โอเคกูอีกแล้วอ่ะ
ไปเดี๋ยวกูหยุดคลิปตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมันเอาไปต่อได้